ฮะเดินตามไปยังครับ
ช่วงเช้าๆครับ หลังจากเตยแล้วพี่น้องโอ้คึกคักคึกคืน
ให้กันก็ไปก็มานี่
อ่ะ
มาแล้วหูจักนั่นมาแล้ว
โอ้
นี่แม่ลูกนี่แต่แม่ยังบ่ เขามาหับนี่เขามาหับน้อง มันคุณครูเลยค่ะ
อาบน้ำอาบน้ำไหมนี่ อาบน้ำไหมน่ะ หน่อยสักบาทคุณ
ทิ้งทิ้งน้องทิ้งนุ่มเลย
ไม่ได้ทิ้ง มันไม่ อะไรอะไร ไม่รู้กี่กษัตริย์ ไม่ไหวจริงๆนี่ก็ทิ้งคนอื่นเขาไม่รู้แล้ว
อะไรทิ้งหมดเลยก็เขาต้องรู้ตัวเอง แล้วถึงได้มาสติมาขึ้นตอนเช้า
ดู
โอ้บรรยากาศทีมงานมาแห่ต่อครับ มวนกุ๊บครับบัดนี้ ศิลปิน พระเอกนางเอกมา
หกขั้นเนาะ
ครับ เออ หลายครับหลายพี่น้อง บรรยากาศเอานะครับสำหรับงานกฐินปีแรกนะครับครั้งแรก เพราะว่าปีกายนี่เอยเป็นงานผาป่าพ่อเอกบอกแล้วว่ามันเป็นผาป่าอันนี้คือกฐินครั้งแรกของ
ไงดีนะ
อ่าครับ
ที่มันจาก กรุงเทพมันจากกันโอ้โหตึม
ครับครับ
แข่งกันมา เยอะ มันก็ม้วนนั่นเลยรถ
ครับ
ขับเป็นขบวนขบวนกันมากเนี่ย
อืมมาหัวขั้นนะครับ
หัวขั้นครับ
อืม ออกจากโมง
มันออก จากห้องโปกจากบางที่เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
ออกมาเจ็ดโมงแล้วก็จอดรับนั่นนี่
อืมแต่มื้อนี้จะสิกลับตอนใดยังบ่ทันได้ฮู้
ยังบ่รู้
เบิ่งสถานการณ์
เริ่มมาได้ ลูกอนุญาตมาแล้ว
อ่า
ต้องรอนั่งต้องรอนั่งใจดีก่อน
ครับ ครับ ทีมบ้านฮักครับอืม
เดี๋ยวนั่งที่ใจเสียเดี๋ยวนั่งนั่น
ครับ ครับครับ
เบิ่งนั่นนั่งนั่น
เอา เอา
เผื่อใครอ่ะเผื่อใครอ่ะเผื่อใครอ่ะ
เอาครับ พี่น้องในคลิปนี้ ฝากไว้จำนี้ก่อนเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอดโจ เอฟ ซี เหลาอิงครับอ้าวพี่น้องศิลปินพลังจากเตยล่า ไผมาแน่ครับมาทำบุญ ปีสุสายใยนะครับพระเอกวัดน้องมานะครับ นางเอกออมแอมครับ
เอา กลางหาหัวหล่อเตรียมแล้วขึ้นไปตั้งแต่ที่เป็นหัวหล่ออีเวอร์อีก เตรียมยางไปดิมัน จะได้มา
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ รถไทยรถไทย รถไทยรอพอรอเรือพอพาน แล้วก็ไทย ไทยแลนด์นี่แหละ พอยอนี่แหละ
ขอขอแน่ขอแน่รูปหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค
มานะ
เรากินส้มตำกับอะไรดี แต่กินตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
แซ่บผมชูรสไล่หลาย
อีหลี เขาตำขายกับแซ่บปะเนี่ย
เดียวมึงหยอกอย่าของ
เออแซ่บกรอบ
เปรี้ยวดีเปรี้ยวดี
ขอเทขอเท
เดี๋ยวจังน้อยนะครับ ประมาณแปดโมงจะได้ อ่า ตั้งขบวน ขบวนแห่นะครับ สวัสดีครับ น้ำมือเช้าเอาจังหน่อยก่อนถามศิลปินรับเชิญกัน เอา เอกได้ขนาดมือขึ้น
คนละเอก
โอ้ยสิ
คนรอประโทษ เอกนี่มันจะได้ขี่เล็บเพิ่น
เอ้ย ตาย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 
จะมาไล่กับข้อเอ็นเอง
เออ ดังคักดังเนี่ย
ได้เลยบุญมันดังนำมาไล่
มา
ตัวได้เงินส่วนตัว
มีกระแสเลยครับ นี่ครับเอกนี่ครับเอกนี่ดังมาขึ้นครับ คนละเอกเพิ่นมาถามแล้วครับ มีคำตอบให้แล้วได้อพี่น้อง
การใช่นี้งานเขาเขาจะปั๊บ
อ่า
รับเชิญ
นะครับ
เอารับรับรับเซิร์งเขาไปรับเซิร์งลงขึ้นนี่
เขาฟังผิดดิสั
โอ้เขาฟังผิดสันเขามาแห่มางานรับเซิร์งบอก
รับเชิญ
เออผมไปรับเซิร์งขึ้นเลย
ก็เห็นอยู่ในห้องน้ำไหมวะ
อ่า
เป็นนักเกษตรมันก็ไปกัน
หากินพ่อกัน เออ เออ เอา เดี๋ยวแปดโมงนะครับกะสิแปดโมงเนาะกะสิขบวนกะสิน่าจะ มาตั้งออกไปครับ
แห่มาก
รถแห่มาแปดโมงแปดโมงครับ
รถแห่มาแปดโมงมื่น
อืม
ไปร้อยเอ็ด
อ้าวบรรยากาศนะครับคือคืนชื่นมื่นนะครับศิลปิน พระเอกนะครับพระเอกนางเอกเพิ่นก็ หลังจาก เตยล่านะครับเพิ่นก็มาร่วม อนุโมทนาบุญอยู่บ้านยีหลานะครับ ทีม เอฟ ซี นะครับบ้านฮักทุกๆหลังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แจกเขาใส่เสื้อสีขาว
มื้อนี้มีแสดงนะครับพี่น้อง สาวน้อยนี่แสดงที่ร้อยเอ็ดครับ อ่าคลิปนี้อาจจะบ่ค่อยได้ <coughs> ใช้เสียงกดประทานอภัย ในเด้อครับพี่น้องเพราะว่าเจ็บคอแห้งตอนนี้ เว้าก็บ่ มื้อมื้อวานมื้อมื้อวานก็ ช่วงอยู่ร้าน อ่าตักไข่ปลาพาโชคของลูกสาวนะครับ มันต้องได้ใช้เสียงเนาะ ว่าทั้งเสียง กองอำนวยการทั้งเสียง ประชาสัมพันธ์หลายทาง นะครับในการเชิญชวน พี่น้องมาทำบุญ อ่ารอบนี้เห็นว่าถามทีมงานกรรมการหมู่บ้านเพิ่น ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการจัด กิจกรรม ออกร้านนะครับร้าน ตักไข่ปลาร้าน อ่าพาโชคนะครับเพื่อจะ อ่านำรายได้ นะครับบ่หักค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้อง อย่างน้อยเพิ่นบ่หักค่าใช้จ่ายนำถวายให้ทางกับวัด ทั้งหมดนะครับ
แก้วไปเอาแก้ว
บรรยากาศเช้านี้นะครับที่บ้านนี่ล่ะให้พี่น้อง ได้เบิ่งในช่วงเตรียมท่า แห่กฐินครับผม <coughs> เดี๋ยวยอดกฐินนะครับพี่น้อง หลายๆช่องก็จะได้แจ้งอีกที่นึงนะครับเดี๋ยว วันนี้หลังจากที่แห่ไปทอดถวายแล้วก็ จะได้แจ้งยอดให้พี่น้อง ได้รับทราบกันทุก ช่องทางนะครับ ครับเอาช่วงนี้นะครับคลิปนี้เป็นนำบรรยากาศช่วง ที่เตรียม แห่กฐิน ออกไปวัดบ้านหนองคูนะครับแล้วก็บรรดา พี่น้อง ศิลปินนะครับพระเอกนางเอกก็ได้มาร่วมทำบุญนำแล้วก็สิออก แห่ออกไปนำกันนะครับก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในเบิ่งกันครับผมในคลิปนี้นะครับฝากไว้ตำนี้แต่ก่อนนะครับเจอกันในคลิป ต่อไปครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ